พื้นคอนกรีตบริเวณวัดนะครับ
บนฐานคือวิศวการบินนะครับมื้อนี้ลุงหลอดอยู่งานประเพณีบุญบั้งไฟฟรีทุกที่ยืนนะครับ
แต่ทางผู้บักอาจจะขาดทุนทรัพย์ก็เลยได้บอกผู้บอกล้าน ทางต่างจังหวัดนะครับให้มารวมเป็น
อยู่บ้านหนองตุตำบลหัวเมือง อำเภอมหาชนะชัยจังหวัดยโสธรครับในวันที่
ตั้งต้นป่าป่าสามัคคีมานะครับแต่นี้ก็ได้จัดงานประเพณี
10 พฤษภาคม 2567 ครับ
แต่พี่น้องที่มาร่วมงาน
เปิดงานประเพณีบุญบั้งไฟนะครับบ้านหนองตุ
นะครับไม่ได้เสียค่าบัตรนะครับถ้ามีการเสียค่าบัตรที่การเรียอะไรที่การปักดอกไม้ปักโบ
โดยวิศวการบินนะครับผม รอลุ้นรอเชียร์กันไปนะครับ
งานของเดียว
นี่คือนั่งต่อวิศว
จากไผ่มาชำระ
การบินนะครับผม
ที่งานโกเจริญ
นี่นะครับต่อ400 ของเฮานะครับเมื่อนี้นะครับผมมารอลุ้นรอเชียร์ไปนำกันนะครับว่าสิเป็นยังไง
ที่งานสมจิตการเพาะ ประกายทรัพย์เพจปากเก้าเก้าโควิดเปิดฟ้า
เป็นไงมือเฮามื้อนี้ ลองเมืองแล้วว่าดีปะมือดีปะ
จอแท็กเตอร์
ดีเลยปะ
นี่ดีเลย
ที่รี่เลยนะครับผมบอกพี่บอกน้องเลยครับไปหาหมองหาบอลเลยทันทีแล้วครับตอนนี้นะครับผม
นะครับ ไอ้มาชำระ อาหารเพราะว่าท่าน
ติดต่อได้ค่ะติดต่องานได้
มายกเตรียมแล้วมาชำระเราจะได้จุดมีรางวัลให้นะครับ
ติดต่องานได้วิศวการบินนะครับผม ติดต่องานติดต่อเบอร์ใด
ทุก
ติดต่อ
ใช่
ไปดีนะ
ทุกผู้ที่รับเขานะครับขอให้ท่านรับทราบ
อยู่เสือก็มีอยู่เสือเบิ่งเสือแม่นวะนี่เบอร์อยู่เสือ
นะครับตามที่ มติที่ประชุม ของกรรมการนะครับก็คือ ซอยเหลือกันนะครับซอยเหลือกันจากนี้คือพี่น้อง
0854955244นะครับผม อยากเจอเลข 4โทรมานะครับผม
ไปทางบ้านมันกับแพงนี่มันก็
นี่นะครับวิศวการบินค่ายน้อยนะครับสู่เกินร้อยนะครับมาร่วมเชียร์บั้งไฟตื่นเต้น
หมื่นสองหมื่นนะครับราคา เห็นใจพี่น้อง
เร้าใจไปกับทีมงานวิศวการบินรับรองหวานเจี๊ยบนะครับผม
ราคาจะ เฮ็ดให้พี่ให้น้องเพื่อ ให้
รอลุ้นกันต่อไปครับหน้าที่ระทึกใจกำลังสิเกิดขึ้น
สงสารได้สืบสานประเพณีนะครับ
อย่าได้พบนั่นเจอนี่ในสิ่งที่พอดีบ่งามขอให้ท่านดูแลด้วยเถิดกัน ขอทีมงาน วิศวการบินจงโชคดี3 2 1ไป นี่คือบังไฟบางแรกนะครับ ปัจจัยเยอะ
ขึ้นออนเอเล่เลยนะครับผม
กับนาที่ได้นะครับลำดาบตึงตึงแล้ว
ตึงตึงแล้ว
ลมลำไหล
ลมลำไหลแพนะครับรอลุ้นกันต่อไปนะครับ ว่าสิเป็นอย่างไรครับ
ลมตัวไหล
มัดเด็ดกลายเป็นมัดเค็ดแล้วนะครับ
กับทิศทางการไปของบังไฟจะต้องไปในรูปลักษณ์แบบนี้
โอ้ยแพ้แล้วนะครับรอเวลาจริงครับ
ทิศทางควันจะต้องไหล245
245นะครับตามลงมาแล้วนะครับตึงแล้วนะครับแพ้นะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมหลอด FC สวัสดีครับ